ทุกคนครับ อยากดูกันไหมครับ สดๆ ใหม่ๆ เลยครับ ประมาณกี่นาทีอะ ถ้าอยากจะดูนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เริ่มมาดูกันเลยนะครับ ตัวแรก นี่ตัวแรก ผมตั้งชื่อไม่ได้ที นี่ครับ เป็นปลากัดตัวแรก ตัวสีน้ำเงิน ช่วยตั้งชื่อให้กันด้วยนะครับ นี่ครับ หาลงใส่ไปแล้ว มาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ ตัวต่อไปครับ มันชื่อไอ้เผือก เพราะมันสีขาว ผมชอบชื่อมันดี เพราะมันชื่อมันดีมาก ไอ้เผือก นี่ มันมีสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง สีแดงมันมีอยู่นิดเดียว ที่ครีบหลังมัน นั่นไง สีแดง ทุกคนต้องคอมเมนต์กันด้วยว่าจะตั้งชื่อให้มันชื่ออะไรดี เจ้าตัวนี้ ถ้านึกกันได้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ